มึงดูดิอ่านมาตั้งนานจอดับ คิดดูตากดเลย
กดเลยไม่ให้กูกดใช่ไหม
ใช่กดเลย
เดี๋ยวกู
เพราะกูเล่นตัวอะไรดีวะตาแบบตัวเก่งๆอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ตัวที่ทุกคนชอบต้องเล่นตัวที่ทุกคนชอบแล้วแหละจังหวะนี้ตา
ตัวอะไร ตัวอะไรวะ โยรูไปมึงอะ
Match found.
ไม่ตัวที่ทุกคนชอบตาตัวที่ทุกคนแบบ ตัวที่ทุกคนชอบเล่น และเป็นตัวที่ดีสุดๆตาเชื่อกูตาเป็นตัวที่ทุกคนชอบเล่น
แล้วเจอ
มึงให้เดาอ่ะตัวอะไรตัวที่ทุกคนชอบเล่นอ่ะตา
เลน่า
Move or get zapped.
นีออน ไอตัวนี้ดีนะเว้ยมึงอย่าหมิ่นนะเว้ย
ตัวที่ทุกคนชอบเล่น แล้วมาเล่นเฮียด้วย
อย่าอคตินีออนนะเว้ย
อ่ะ
กูเล่นแชมเบอร์อะเผื่อจะโหดเหมือนไอ้เฮียนั่น
ตา smoke smoke smoke
สโมกก็ได้สโมกก็ มา วางดาวไงวะ X อ๋อ เนี่ย เปิดโลกใหม่ เล่นแอตตาเปิดโลกใหม่
มาแช่ตียังไงวะตา ตา
Can I get a drop? Can I get a drop? Can I get a drop? Thanks. Taking that back.
Almost out.
One enemy remaining.
ตอนวับวับ
วาร์ปอยู่ไหนวาร์ปอยู่ไหน
แถวๆนี้แหละ
คว้าสไปร์ไปแล้วกันเฮีย
Gotta go.
สไปร์อยู่ไหนอะไม่ drop เหรอ ก็จ้าไม่ใช่ร้านเดิมอะ
Reloading.
เอ้ยกูรู้แล้วมันอยู่ B มันอยู่ B เพื่อน
Take this.
ไหว
ดูสวย บ้อง
ไม่โคตรเลยอะ MJTV อะแบบสบายอะแบบขวัญใจเด็กน้อยอะ
ตาตาตานีออนมันต้องเล่นกับปืนนี้เว้ยตาตามแบบ ตามที่กูเห็นมากูเห็น20ประมาณ50%อะเล่นกับปืนนี้เว้ยตา
ปืนไหนปืนไหน
นีออนมันต้องเล่นกับปืนนี้เท่านั้นเว้ย
อ๋อ
มึงเชื่อหรือไม่50%เล่นปืนนี้
เชื่อครับ
Break's over. I'm out of here.
มา ตาเราก็ใช้สเต็ปเกมผี
Go, go, go!
กูรอวาร์ปมา
Go, go, go!
I'm out of here.
Spike down. Attacker spawn. One enemy remaining.
Gotta go.
Flawless.
Reloading.
ไอ้เจต้าบอกแค่นี้กูสไลด์มั่ว
ถึงเพื่อน ไม่ทำเหี้ยเลยสโมกคนเดียว
ตาตารู้ไหมการเล่นนีออนที่ถูกวิธีอะตา
โชว์ดิมึงโชว์ดิ
คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ตา เรา skill C นี่คือไม่ต้องใช้ตาเราจากการสำรวจผู้เล่นนีออนประมาณแบบ 70%จะเขาจะไม่ใช้ skill C เว้ย แต่ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาจะใช้ skill C เว้ย
To explode.
ถ้าอยู่ทีมเราเขาจะไม่ใช้ ดังนั้นเราจะไม่ใช้
อย่า
Gotta go.
สตาร์ทหน่วยได้เหรอ
One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
Spike is here.
แล้วทำไมกูยิงตีนแชมเบอร์วะตางงว่ะ แต่กูไม่ยิงหัววะ
มัน
Watch out. Gotta go. There.
เป้าอะไรวะเป้าเลยเป้าอะไรวะ
Go, go, go.
30 seconds left. Spike planted.
ซีซีดิ
I'm out of here.
เป็นนี่เหรอ มีมั้ง ตัวเลย
อืม
เอาแบตกูหมดวอ
อ่ะแบตมึงโอ้เหรอ
Spike's dead.
แล้วมึงคุยในไหน
You're welcome. Welcome to my world. There.
Spike planted.
Gotta go. This way. I'm out of here. Pulling them in. Obscuring concussing. Obscuring vision.
What the fuck
Bye-bye.
Here we go. Too slow.
One enemy remaining.
That's three. I'm out of here. Are you kidding me right now?
Last player standing.
0.16 วินาที
Go, go, go!
One less.
บอโชว์ดีบอ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
Spike down B.
จริง
เดี๋ยวดูเราดู
Take this.
ช็อตนี้เลย
Gotta go.
ช็อตโชว์กูแล้ว
Coming through.
เอ้า แล้วไม่พีคด้วยนะรอมัน วิ่งเข้ามาไง
One enemy remaining.
วอดีๆวอวอ
เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กูไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เราแค่แบบคนเราผิดพลาดได้ครับ
คนเราผิดพลาดก็ได้คนเราผิดพลาดกันได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรอะไรแม่งยิง
ไม่เห็น
แตบแตบซีดีแม่งไม่ตาย
Go, go, go.
คนเราผิดพลาดกันได้
เป็นบักกี้ละ
เฮ้ยกูโดดไม่ขึ้นวะเฮ้ย spacebar ไปช่างแม่ง
Mistakes. When they do, take advantage.
Can I get a drop? I'm out of here.
ตาเมนีออน
Get a drop?
เมนีออนตา
เมนีออนภูมิใจในตัวมึงเว้ย
จริงจริงเมนีออนภูมิใจในตัวกู
Gotta go.
เดี๋ยวกูโชว์แล้วกูต้องโชว์แล้วคุณหนึ่งเขาโชว์หมดแล้วไง
Satchel out.
เล่นแม่งช่วยกู
Yes. Satchel out. Gotta go.
โดดไปไหนเนี่ย มัน warp ไปไหนอะดูดิ โอ้โห ยิงไม่โดนได้ไง ลองวะไอ้เถ่านี่มัน peek มาแน่
Fear.
เหี้ยไม่ได้ยินเสียงไอ้สัส
Spike planted.
Go, go, go.
เรียบร้อย
ไม่มีเสียงละ
มันเป็นไรวะยิงไม่โดนเลยไม่ได้สวย
On my mark. Go, go, go.
โอ้ไม่ใช่มนุษย์
ไม่ตาย
ไม่ตายเฮีย
มาดีควายไม่ได้ครึ่งพี่กูตานี้กูให้เพื่อนแบกไง
Gotta go.
ไอ้เหี้ยกูไม่ตายกูวิ่งหนี
กูต้องมีช็อตโชว์แล้วแหละมันต้องมีสักวันไหม ซื้อเองเพื่อนกูโชว์ออฟยิง 4K คัดคิงแอตตาโนหนึ่ง
แบบทำตามแบบตาอะไรมึงบอกไอ้ไอดอลอะไรเฮียตาไอดอลมึงอะ
ไอ้ดอจอห์นโอเซนเดี๋ยวกูทำตามจอห์นโอเซน
แอนดอลไปกินปี
Need a drop.
บายบาย
Salamat, thanks.
ไอ้ถาวนี่มันบทควยเลย
Go. Go, go, go. I'm out of here.
ไม่พีคมาเลย พอกูขี้โม้ไม่พีคมาเลย
Coming through. Go, go, go.
มันกลัวมันกลัว
หมัดกูหมัด
Go, go, go.
เอ้าหายิงไม่โดน
Spike down B.
I'm out of here.
What?
One enemy remaining.
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย ขนาดกูเออแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย
มาตากูว่ากูเริ่มไม่ใช่แล้วอะตากูยิงไม่โดนเลยว่ะตาช่วงเนี้ย
มึงดูสกอร์ก่อน ดูมึงกับกู
ไอ้เหี้ยกูยิง
กูจะโมงแล้วไปกูไปเลยอ๋ออะไรกูชะโมงแบบมั่วทรงเนี่ย
ดีแล้วล่ะสมมติก็ดีแล้ว
Gotta go.
มาแล้วกูมาแล้ว มาช้ายังดีกว่า
One enemy remaining.
ตัวท้ายไหนกูจะไปเช็คมัน
Watch out.
กูยังไม่ได้ใช้ skill skill flash เอาเลย
Watch out. Gotta go.
ตาพวกกูเอาจริง
Match point.
skin ไอวอล
All agree losing sucks. Gotta go. Reloading.
มึงอีกแล้ว
นีออน skin นี้
Need a drop.
นีออน skin
Salamat, thanks.
ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
ไม่เคยทำให้ผิดหวังไอ้เหี้ย กูให้ skin มึงเพราะมึงเล่นดีเฉยๆนะ
I spot first.
เล่นไม่ดีเล่นไม่ดีกูยก skin คืนบอกแค่นั้นแหละ
Go, go, go. See ya! Coming through!
ล้างแล้วพ่อเอาไปกินเหล้านี้ เออ แม่ เอา
Take this!
แม่อะตามไม่รู้
I'm out of here!
แป๊บนึง เอาก็หยิบมานี้พี่เจ้าไม่ปล่อย
Go, go, go! Gotta go!
One enemy remaining.
สวย
Flawless.
เชื่อได้แค่นี้เหรอทีมตรงข้าม
Win.
That was clean. Keep it up.
GG.